แม่โทมัสพาเพื่อนๆดูบ้านนอกเมืองนะทุกคน บ้านบ้านพ่อโทมัสนะบ้านแม่โทมัสนะบ้านนอกเมืองก็จะประมาณนี้ อันนี้คือถังขยะนะทุกคน ถังขยะหน้าบ้านอันนี้คือ ถังขยะคือคนเช่าแม่โทมัสอยู่อยู่ด้านบนนะทุกคน ชั้นบนเขาอยู่ชั้นล่างคือเขาเสียชีวิตแล้วย้ายออกนะเพื่อนๆพ่อโทมัสก็จะจะจะให้คนอื่นเช่านะเขาก็ต้องเคลียร์ของออกให้แม่โทมัสนะก็จะประมาณนี้ทุกคน แม่โทมัสเก็บภาพบรรยากาศไม่ได้นะทุกคน เพราะบ้านมันหลังยาวนะทุกคนก็จะประมาณเนี้ยบ้านนอกเมืองอ่ะทุกคนนะแม่โทมัสถ่ายให้ดูนะบ้านโบราณเยอรมันอ่ะทุกคนนะทางด้านหลังนี้ก็คือเพื่อนบ้านแม่โทมัสนะเพื่อนบ้านแต่แม่โทมัสไม่เคยคุยกับเขานะทุกคนนะเพราะแม่โทมัสอยู่แต่ด้านบนแล้วก็ออกไปสนามทางด้านด้านนั้นเดี๋ยวยังไงแม่โทมัสจะไปถ่ายเพื่อนๆดูนะทุกคนนะมีลา มีม้าด้วยอ่ะทุกคนมีวัวนะฝูงวัวเพราะว่าเขากำลังเอาวัวออกมานะแม่โทมัสจะถ่ายเพื่อนๆดูนะวิวนี่แม่โทมัสถ่ายไม่เป็นนะทุกคนขออภัยด้วยนะทุกคนโอเคนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่โทมัสเก็บภาพบรรยากาศบ้านนอกเมืองให้เพื่อนๆดูกันนะบ้านบ้านพ่อโทมัสนะคะอันนี้คือบ้านบ้านเก่าแม่สามีอ่ะนะเสียชีวิตก็เลยตกเป็นของพ่อโทมัสนะทุกคนนะนะเป็นมรดกตกทอดมาให้ลูกให้หลานโอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่โทมัสพาดูอีกด้านหนึ่งนะทุกคนนะฝูงวัวดูทั้งด้านหน้าด้านหลังนะเพื่อนๆโอเคนะคะรอรับชมค่ะอันนี้คือบรรยากาศบ้านนอกเมืองแม่โทมัสนะทุกคนเนี่ยฝูงอีเซนคือลานะเพื่อนๆลานะเนี่ยแล้วก็ม้านะทุกคนแม่โทมัสถ่ายให้ดูตะกี้นี้มันอยู่ไกลนะทุกคนแม่โทมัสจบคลิปเพราะว่าพ่อโทมัสคุยกับเพื่อนบ้านนะทุกคนนะที่ว่าเป็นหมออะไรอ่ะเนี่ยคือฝูงวัวนั้นนะทุกคนเขาเช่าพ่อเช่าเช่าที่ดินพ่อโทมัสมาปล่อยวัวนะทุกคนเนี่ยพ่อโทมัสก็เลยแบ่งให้เขาเช่านะทุกคนเพราะว่าปล่อยไว้ก็ว่างเปล่าก็เลยให้เขามาเอาวัวมาปล่อยนะทุกคนนะเราก็ได้ค่าเช่าไปอ่ะทุกปีแต่ไม่รู้ว่าเยอะหรือน้อยนะทุกคนก็ดีกว่าปล่อยไว้ว่างนะทุกคนนะแม่โทมัสจะโทนให้ดูนะทุกคนนะเนี่ยฝูงวัวนะตะกี้เนี่ยที่แม่โทมัสถ่ายอะที่ว่าเป็นหมออะไรอ่ะเขาเลี้ยงวัวเขาเป็นเกษตรกรนะทุกคนอ่าเนี่ยฝูงวัวเขาและนี่ก็แกะทุกคนไอ้ไม่ใช่อะทุกคนลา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 ใครอยากขี่ไม้ขี่ลาให้มาทางนี้นะเดี๋ยววันไหนแม่โทมัสจะพาพาลาไปทัวร์ไปเดินนะทุกคนนะไปเดินเล่นอะไรเงี้ยเนี่ยหมานะทุกคนเพื่อนๆที่บ้านนอกเมืองแม่โทมัสจะประมาณเนี้ยชนบทนะทุกคน เหมือนต่างจังหวัดบ้านเรานะทุกคนนะเนี่ย อันนี้เขามาเช่าพ่อโทมัสเอาวัวมาปล่อยนะทุกคน ก็ดีดีไปนะแม่โทมัสนะไม่งั้นตัดหญ้าตายเลย นะ อ่าเนี่ย <laughs> เจอกันแล้วดีใจนะเพื่อนๆโอเคนะคะเดี๋ยวแม่โทมัสจะถ่ายด้านหน้านะทุกคน อ่า ว่าจะยังไงวันนี้ แม่โทมัส อ่ามาดูมาดูข้างล่างนะทุกคนเพราะว่าข้างล่างเขาเสียชีวิตเขาตายนะทุกคนก็เป็นมะเร็งตายแล้วเขาต้องย้ายของออกเนี่ยแม่โทมัสกับพ่อโทมัสเลยมาดู ว่าเขาเรียบร้อยขนาดไหนแต่แม่โทมัสนี่อยู่ด้านบนนะทุกคนแม่โทมัสให้ดู เนี่ยแม่โทมัสอยู่ อยู่ข้างบนนะทุกคน คนคนเช่าอยู่ข้างล่างเพราะว่าบ้านนี้มันเป็นบ้านบ้านสองชั้นนะสองครอบครัว เดี๋ยวยังไงแม่โทมัสก็จะถ่ายเล็กน้อยให้เพื่อนๆดูนะทุกคน เดี๋ยวไปดู ดูสนามทางด้านนั้นนะทุกคนบ้านแม่โทมัส สนามหญ้าเนี่ยสนามหลังบ้านนะเพื่อนๆ อันนี้ อันนี้ทางขึ้นของแม่โทมัสนะขึ้นทางนี้ แต่คนเช่าจะไปขึ้นอีกด้านหนึ่งอะ โอเคนะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่โทมัสถ่ายให้ดู ภาพนะ ถ่ายเล็กน้อยเพื่อนๆเดี๋ยวป๋าว่าแม่โทมัสนะมาถ่ายอวดโชว์อะไรเงี้ยพ่อโทมัสจะประมาณนี้อ่ะทุกคน มีชอบให้แม่โทมัสถ่ายโชว์นะทุกคน แต่แม่โทมัสก็ต้องถ่ายนะทุกคน ถ่ายทำวิดีโอเพื่อนๆ นะทำ YouTube เราก็ต้องถ่ายต้องโชว์ใช่ไหมเพื่อนๆ เนี่ย นะมันมันบรรยากาศมัน มันไอ้นี่มากอะทุกคนนะ อันนี้คือ เล่นๆนะทุกคนลา ฮะเข้าแล้วนะ เห็นไหมทุกคนน่ารักไหม เพื่อนๆน่ารักมากอ่ะ นะ น่ารักที่สุดเลยค่ะเพื่อนๆลานะคะทุกคน แม่โทมัสอยากได้อย่างเงี้ยทุกคนเลี้ยงไว้ที่เมืองไทยที่บ้านแม่โทมัสนะที่สวนอะ แต่ไม่รู้ว่าเขาซื้อกันที่ไหนแพงไหม เขาต้องจดทะเบียนไหม แต่ที่นี่ซื้อเราต้องมีจดทะเบียนนะทุกคน นะให้ดูบรรยากาศทางด้านนั้นเนี่ยทุกคนนะ เนี่ย เห็นไหม เพื่อนๆเห็นหน้าที่เขาเขาเอาเส้นด้ายมาขีดเนี่ยเพื่อนๆก็คือ คือมันเป็นแบบว่าใช้แบตเตอรี่นะทุกคนเนี่ยไม่ให้พวกวัวพวกม้าเนี่ยออกนะพวกลาน่ะให้ให้ออกไงให้มันอยู่แค่นี้อ่ะเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวแม่โทมัสให้ไปดูอ่า ข้างหน้านะทุกคนคนมาเช่าน่ะ เขาย้ายออกเขาเก็บของแม่โทมัสเห็นแล้วโอ้โห เขายังทำไม่เสร็จเลยอะทุกคนนะเพราะของเขาเยอะนะทุกคน เขาต้องเคลียร์ออกให้ให้ให้พ่อโทมัสนะทุกคนนะแล้วเขาก็ เราแม่โทมัสพ่อโทมัสก็จะ renovate แล้วก็ให้คนเช่าอย่างเงี้ย ถ้าหาคนเช่าได้แม่โทมัสก็สบายใจทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกคนนะหิมะก็จะมาน่ะ นะ แล้วแม่โทมัสก็ไม่ต้องการนะบ้านนอกเมืองอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมไม่ใช่ว่ามันอยู่แบบสุขสบายนะดูวิวธรรมชาติสวยงามแต่เวลาเรามาอยู่กินงานเยอะนะเพื่อนๆ ให้อยู่อพาร์ตเมนต์ดีกว่านะอยู่อพาร์ตเมนต์อ่า ในเมืองอะดีกว่าทุกคนงานไม่เยอะนะทุกคน ตัดหญ้าก็มีคนตัดให้เขาจะมีภารโรงทำให้หมดที่เนี่ยเราทำเองนะทุกคนเนี่ย แม่โทมัสไม่ถ่ายเยอะนะทุกคนนะโอเคนะเดี๋ยวแม่โทมัสให้ไปดูอ่าด้านหน้าทุกคนนะถ่ายถ่ายลาให้ดูอีกนิดนึงนะเพื่อนๆน่ารักมาก โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่โทมัส ไปถ่ายด้านหน้าให้เพื่อนๆดูอ่ะ นี้นะทุกคน บ้านนอกเมืองนะ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงอ่ะทุกคนป่านะทุกคนยืน นะ มันจะยาวนะทุกคน มันจะเป็นอีกบ้านหนึ่งนะทุกคน มันจะอันนี้มันเป็นแบบบ้านชาวนาเยอรมันสมัยเก่านะแบบเป้าหกนะทุกคนนะ มันถึงจะยาวๆอย่างเงี้ย ฮัลโหล นิกซี่ ฮัลโหล พ่อโทมัสเดินอันนี้คือเพื่อนบ้านนะทุกคนนู่น อันนั้นคือบ้านคนที่เป็นหมอนะทุกคนที่เอาวัวนะอ่าเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะ บ้านแม่โทมัสต้นไม้นี่ ร่วงนะทุกคนปกติถ้าเป็นหน้า summer เขามีดอกนะทุกคน เนี่ย ประมาณนี้แม่โทมัสไม่มีอะไรถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้วัวเพื่อนบ้านนะทุกคนที่ว่า เขาเช่าเขาเช่าที่ดินพ่อโทมัสนะปล่อยวัว โอเคนะเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงแม่โทมัส ถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูนะทุกคน แม่โทมัสก็ถ่ายให้หมดแล้วนะทุกคนมันไม่มีอะไรที่ว่าจะถ่ายลงให้เพื่อนๆดูนะแม่โทมัสก็มีแค่นี้อะทุกคนนะ แม่โทมัสก็ จบคลิปเพียงแค่นี้นะทุกคน นะอันนี้คือรถถังขยะนะทุกคนอ่า เดี๋ยวเขาก็จะเอามา เอาขยะไปนะทุกคนที่เขาไม่ต้องการอ่ะ โอเคนะคะขอบคุณมากค่ะทุกคน ฝากติดตามนะคะช่อง Phannee แม่โทมัส Family อ่ะนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าของแม่โทมัสนะคะบ๊ายบาย Auf Wiedersehen ค่ะ